โฮ้ณเดชน์เจมส์จิณเดชน์เจมส์จิ เดี๋ยวเรามาดูจะเลือกใครเป็นพ่อของลูกดีค่ะชอบไปหมดเลยณเดชน์ก็หล่อหล่อเจมส์จิก็หน้าใสใส เอาเป็นว่าขอสองเลยละกันเนาะโลภอ่ะ แต่นี่ดีกว่าค่ะไม่ต้องขอให้เสียเวลาเลยค่ะก็ข่าวบันเทิงสุดแซ่บไงคะที่เหยียบข่าวสาวเบกกี้เนี่ยนะคะออกไปหามาฝากท่านผู้ชมค่ะ รออะไรคะไม่ต้องรอค่ะไปดูกันเลยดีกว่าณเดชน์เจมส์จิณเดชน์เจมส์จิ
พี่อ้ำคะเห็นบอกว่ากำลังจะมีงานละคร
อะไรนะคะ
กำลังจะมีงานละครจริงไหมคะ
ใช่ค่ะกำลังดูดูอยู่ค่ะ
ชื่อ ชื่อเรื่องสวยซ่อนคมปะคะมีกระแส
เป็นแนวไหน
ไม่ใช่ค่ะ
อืมเป็นแนวไหน
ทุกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดมาเนี่ยไม่ใช่เลยค่ะ
อืม
ที่เห็นมีข่าวออก
จะ จะเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะพี่อ้ำคราวนี้
คือตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างที่ดูบทอยู่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเล่นได้แค่ทีละเรื่องเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเรื่องที่เราชอบจริง
ช่องเดิมวิกหมอชิตใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ค่ะ
อืมกับค่าย
กับเรื่องนี้เล่นประกบคู่ค่ะคู่กับใครคะพี่อ้ำ ไม่ทราบค่ะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเล่นเล่นเรื่องอะไรกำลังดูอยู่ค่ะ
ค่ะพี่อ้ำคะแต่ไม่ใช่ละครทิ้งท้ายเหมือนกับที่ข่าวออกมาใช่ไหมคะ
กับค่ายไหนพอบอกได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่ละครที่แบบว่าจะทิ้งท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
ยังมีต่อเนื่องใช่ไหมคะพี่
อืม
ใช่ค่ะ
อ้ำ พี่อ้ำคะเดี๋ยวถามถึงเรื่องเซ็นสัญญากับช่องเจ็ดนิดนึงตอนนี้ได้ต่อสัญญากับช่องเจ็ดแล้วหรือยัง
ตอนนี้ยังเลยค่ะ
อืม
แต่ก็คงไม่ได้ไปไหนอะค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นสัญญาใจไปใช่ไหมคะพี่อ้ำ
เป็นสัญญาใจ
มันเซ็นไม่ได้สัญญาไม่หมดค่ะ รอบทก่อนแล้วค่อยคุย แต่จริงๆแล้วคือ
คือ
ก็ยังเล่นต่อไปที่นี่เรื่อยๆค่ะยังเหลือกี่เดือนนะคะ
จริงๆสัญญาเหมือนว่าจะหมดพฤศจิกาปะคะ
ใช่ค่ะปลายปลายค่ะ
อื มอืม
เห็นว่าช่องยื่นข้อเสนอให้เป็นผู้จัดด้วยอะไร
ไม่มีค่ะ
อืม ถ้าหมดครั้งนี้ก็คือถ้าหมดแล้วจะต่อไหมคะ
ก็จริงๆ ผู้ใหญ่ก็ไม่บังคับอะไรนะคะ
อืม
แต่คือเราก็ยังจะเล่นละครต่อไปเรื่อยๆ คือเราก็เกรงใจว่าตัวอั้มเองเกรงใจมากๆว่า
อืม
จะเล่นไม่ ไม่ ไม่ปีหนึ่งอาจจะเล่นแค่เรื่องเดียวอย่างเงี้ยก็เกรงใจมากๆค่ะ
อืม
แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นอิสระก็สูงใช่ปะคะพี่อั้ม
อืม
คงไม่ค่ะ
ไม่ต่อแต่ว่าขออยู่ช่องเจ็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้ไหม
คงจะต่อละค่ะ แต่มันยังไม่ต่อตอนนี้ก็เลย
<laughs> เออ
คือต้องเรียนตรงๆว่ายังไม่มีการต่อตอนนี้ แต่ก็คิดว่าคงจะอยู่ที่นี่ค่ะ
อา อืม
ค่ะถ้าต่อนี้ใจพี่อ้ำจะต่อแบบปีปีต่อปีหรือว่าแบบต่อยาวเลยค่ะ
คือยังไงมันไม่มีผลนะคะ เรื่องเนี้ยคือแบบยังไงก็ได้อะค่ะ คือยังไงก็ต้องเล่นละครต่อไป
อืมถามนิดนึงค่ะว่าได้เจอกับพี่หน่องหรือยังเพราะก่อนหน้านี้เคยสับ
ได้เจอแล้วค่ะ
อืมพี่หน่อง มีอะไรฝากไหมคะว่า อยู่กันไปนานๆอะไรอย่างงี้ไหมคะ
<laughs> ก็คุยกันปกติค่ะพี่หน่องก็น่ารักค่ะ
อืม อืม
พี่อั้มขออนุญาตถามถึงเรื่องที่พี่ยุ้ยโพสไอจีหน่อยอะค่ะ
อ้าวยุ้ยมาเนี่ยยุ้ย
<chuckles> เรื่องของคุณอาไพโรจน์นะครับเหมือนประมาณว่าพี่นกออกมาพูดแล้วว่าพี่อั้มไม่ได้บริจาคเท่านั้นบริจาคมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาออกมาปกป้อง
คือไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่าคุณอาไม่สบายอยู่ด้วยนะคะ
อืม
รู้สึกยังไงบ้างพี่อ้ำเราอุตส่าห์แบบช่วยเหลือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าข่าวกลับมีข่าวแบบนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่อะไรเท่าไหร่หรอกค่ะ คือจริงๆไม่อยากพูดเพราะว่าคุณอาก็ไม่สบายอยู่ณตอนนี้ด้วย แล้วพอมีข่าวประเด็นหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ เล่มเขียนขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็กระทบกับคุณอาด้วยแล้วก็ครอบครัวคุณอาด้วย คือเป็นคนเจ็บคนป่วยอยู่อะเนาะไม่อยากจะให้อะไรเพราะเรื่องเราเล็ก ๆ น้อยๆไม่มีอะไรค่ะ แล้วเราเราเราไปเยี่ยมใครเราก็ไม่ได้อยากที่จะเป่าประกาศให้ใครรู้อยู่แล้วด้วย
เขาบอกว่าทางพี่นกก็เห็นใจพี่อั้มที่โดนแบบว่าคนโจมตีกล่าวหา
ก็ขอบคุณพี่นกมากเพราะว่าอั้มไปเยี่ยมคุณอาตั้งแต่ก่อนเป็นข่าวอีก ช่วงไล่เลี่ยกันเลยอะค่ะ
ว่าจริงๆพี่อั้มเขาเป็นคนแรก ๆ ที่หยิบยื่นเข้าไปช่วยคุณอาด้วยอะค่ะ
เออก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมคุณอาดีกว่าค่ะ
ค่ะอยากให้กำลังใจอะไรคุณอาไพโรจน์บ้างคะ
คุณอากำลังใจดีค่ะ เพราะคนทั้งประเทศก็อวยพรให้คุณอา ก็ขอให้คุณอาปลอดภัย ขอให้คุณอาหายเร็วๆ แล้วก็กลับมาเล่นละครให้พวกเราดูเหมือนเดิมค่ะ
อั้มคะถามนิดนึงล่าสุดมีข่าวว่าคุณแดงจะไปประจำการขึ้นแท่นทางเอ่อช่องสามปีหน้า คุณแดงได้มาช่วยพูดคุยอะไรกับอั้มเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีค่ะจริงๆค่ะ
ยังได้พูดคุยอยู่กับคุณแดงไหมคะพี่อั้มตอนนี้
ไม่ได้เจอท่านเลยค่ะ
ถามถึงเรื่องละครครับพี่อั้มมีแนวโน้มว่าจะเลือกพระเอกเองหรือว่าอะไรอย่างนี้เองเลยหรือเปล่า พระเอกของเราที่เราจะเลือก
คือจริงๆอ่ะทางช่องก็ให้โอกาสเลือกเลือกในที่นี้หมายถึงว่าเลือกอายุใกล้ๆกันนะนะคะ คือไม่ได้ว่ามีอภิสิทธิ์ว่าจะเลือกอะไร แต่คือมันก็ต้องเลือกที่เหมาะสมกับตัวเราด้วยว่าเราอายุเท่านี้แล้วจะพระเอกจะเด็กกว่ามันก็คงไม่ใช่แค่นั้นเองค่ะดูว่าตัวละครรายล้อมเนี่ยมันก็คือว่า ต้องเอาให้เหมาะสมกันจริง ๆ คือเลือกไม่ไม่เลือกมากนะคะ เลือกเพราะว่าเราต้องเลือกแบบให้มันเข้ากันจริงๆค่ะ
บทที่อยากรับเนี่ยพี่อั้มเป็นแบบไหนหลายๆคนก็อยาก
จริงๆตรงนี้ก็มีอ่านอ่านหลายเรื่องค่ะ แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าจะรับเล่นเรื่องอะไร ไม่แน่ปีหน้าอาจจะเห็น สองถึงสาม เรื่องค่ะ
อ่า
มีพระเอกในดวงใจติดโผไว้ในใจบ้างหรือยังคะว่าที่มองแล้วเข้าตา อยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันก็มีหลายเรื่องอะนะคะ ก็ต้องวนจนครบอะค่ะ
พี่อั้มครับก่อนหน้านี้เนี่ยได้ไปสัมภาษณ์พี่ไก่วรายุฑนะครับพี่ไก่วรายุฑบอกว่ายินดีถ้าเกิดพี่อั้มจะมาร่วมงานกับพี่ไก่
ค่ะ โอ้อั้มก็จริง ๆ แล้วอั้มก็อยากจะไปทุกที่อะนะคะ อยากจะร่วมงานกับทุกที่เลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ อยู่กับช่องเจ็ด ค่ะ เพราะว่าต้องมีละครต้องเล่นอีกหลายเรื่อง ตกลงรับปากไว้อีกยาวค่ะ
อั้มถามนิดนึงค่ะ เห็นล่าสุดบทสัมภาษณ์ในโวบอกว่าอยากได้รางวัลลูกกตัญญูทำไมถึง
คือแซวขำๆแซวขำๆเพราะว่าจริงๆแล้วอะ คือคนชอบให้รางวัลอะไรแบบ นึกออกปะคะรางวัลแบบว่าที่เซ็กซี่บ้างหรือว่ายอดนิยมบ้างอะไรเงี้ย แต่คนไม่รู้นะนี่เป็นลูกกตัญญู
อืม
บางทีอาจจะมากกว่าบางคนนะ
อืม
แต่แบบฮะ
ครับขอถาม
อ่ะเชิญค่ะเชิญ
ค่าตัวถามถึงค่าตัวงานนี้นิดนึงได้ไหมครับ
เชิญ ค่ะค่ะ
ว่าแปดเจ็ดหลักแปดหลักอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่าครับ
ก็ดีดีค่ะ เขาบอกว่าดีวอยค่ะ ดีวอยถึงดีโว้ย
ดีจริงนะ
ค่ะ ดีค่ะดีค่ะ ดีดีดีสมชื่อต้องอ่านอ่านค่ะ
ค่าตัวก็ดี
ดีค่ะ
ดีถึงขนาดนั้นไหมคะดีถึงแปดหลัก
ดีมากค่ะ ครบนะคะ
ระหว่างดูข่าวเมื่อกี้ค่ะเบกกี้คิดออกแล้วล่ะค่ะว่าจะทำยังไงให้ทั้งณเดชน์แล้วก็เจมส์จินะคะมาหลงรักก็นี่เลยดีกว่าค่ะโมโคเต้ polyhydroxy acid ค่ะที่สุดของ พี เอช เอ นะคะเพื่อการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนค่ะตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสค่ะเรียบเนียนนะคะเหมาะทุกสภาพผิวนะคะโดยเฉพาะผิวที่มีรอยสิวค่ะแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะเลิศค่ะเหมือนกับว่าไปนอนทำทรีทเมนต์ที่คลินิกความงามยังไงอย่างนั้นเลยค่ะแต่นี่ไม่ต้องไปค่ะเพียงแค่ใช้ตัวนี้นะคะรับรองค่ะไม่ว่าจะณเดชน์หรือเจมส์จินะคะเห็นแล้วต้องหลงรักแน่นอนค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ค่ะรับรองทางณเดชน์เจมส์จิเนี่ย หลงแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้นะคะขอไปใช้ก่อนละกันค่ะสวัสดีค่ะ